บะหมี่อบแห้งกึ่งสำเร็จรูปตรามาม่าราเมงรส spicy มิโซะปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล 500 มิลลิกรัมอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ผลิตภัณฑ์อาหารตราซีพี
กลับบ้านพี่ก็ไปคิดนะว่าเอ๊ะทำไมน้ำตามันไหลออกมา
แม่ผมขอบคุณมากเลย
มันสงสารไง
หายใจไม่ทันหายไม่เต็มปอด
แม่เมื่อมากก็เตือนบอกอย่าไปให้มันเกมมันหนัก
ดีมากเลยพี่
เอาเกมนี้ดีกว่า
เบาหน่อย
อาหารจากสวรรค์
นี่ สบายท้อง
ชื่อดีอาหารจากสวรรค์
กินด้วยกินของแต่ละชุดแต่ละชุดแต่ละชุด4 จุดเนี่ย
อย่างอร่อยอร่อย
ใครกินหมดเร็วกว่ากันเคาะระฆังเป้งจบก็จบชนะ ก็ชุดหนึ่งเนี่ยก็เดี๋ยวจับคู่กันนะใครที่เป็นส่วนเกินก็เข้าไปร่วมขบวนการด้วย
แล้วก็กิน
ก็3ท่านก็จะมี3อย่าง3อย่าง3ถ้วย3ถ้วย3อย่างเนี่ยนะไปดูไหม
สบายสบาย
แต่ละอย่างเป็นอะไร
ดู
อันนี้เป็นข้าวต้มหมู
ของชอบ
อันนี้เป็นต้มฟัก
ครับ
อันนี้ก็เป็นน้ำไว้กลัว
กลัว
สุดท้ายก็ปิดด้วยของหวาน
โอ้โห
ขนมครก
ของหวานแม่ครบสูตร
ง่ายๆ
ง่ายๆอย่างนี้
แต่ว่าข้าวที่เป็นอันเนี้ยเรียกเขาว่าข้าวต้ม
แกะทำไม
ข้าวต้ม ระอุร้อน เหมือนกินข้าวต้มต้องกินร้อน
ร้อนแค่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวเราต้องเป่าให้เย็นก่อนแล้วก็กินใช่ไหม
ๆเรียกว่าร้อนไม่มีเย็น
ฮะ
ดูได้ไหมดูได้ไหม
ตักขึ้นมา ตักขึ้นมาโอ้โห คุยตายนี่หน้าหนาวแล้วเหรอเนี่ย
โอ้หนาวมากเลย
ฮะ
เดี๋ยวจะเปิดไม่ใช่ไอหนาวพี่
ไม่ใช่หน้าหนาวเหรอ
ไอร้อนพี่
นั่นแหละเอาร้อนๆแหละใส่ถ้วยเต็มๆเลยแล้วเราก็รีบกิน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 พอกินหมดปั๊บมาด่านสอง
โอ้
โอ้ยมาดูนี่เป็น
สองอะไรจ๊ะ
อันนี้อะไรคะ
อะไรเนี่ย โอ้ตะกี้หน้าหนาว อันนี้หนาวเข้าไปอีก
ต้มฟักร้อน
ต้มฟักยังไม่หมดหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะสองด่านจะพอหรือไม่
ๆยังไม่หมดอีกเหรอ
พี่ครับ
เอ๊ะยังหรอกครับ
นี่ก็เปิดถึงสมองแล้วครับเพดานเนี่ย สองอย่างเนี่ย
แล้วก็ต้องปิดด้วยสิ่งนี้นะครับอันนี้ซดไปเลยปื๊ดเป็นน้ำเพื่อบางทีติดคอไง
มัน
มันคือน้ำ
มันคือ
ตู้เห่า
เต้าหู้
เอ๊ะทำไมมันหน้าหนาวมันมาบ่อยๆแล้วสุดท้ายก็ปิดด้วยของหวาน
โอ้ย ยังไม่หมดอีกเหรอ ของหวาน
ช่วยเปิดหน่อยครับ
นี่น่ากินเนี่ย
แม่กำลังเดือดเลยค่ะ
โอ้โห เขาโมโหใครหรือเปล่าเนี่ยทำไมคะ
เขาเดือดปุดๆเลย
เขาเดือดอะไรคะพูดอะ
ครก
ชุดนี้คือร้อนกำลังดีแต่ไม่ต้องห่วงทุกที่เรามีน้ำเย็นๆบริการ
ไหนล่ะ
ก็ตะกี้นี่ไงที่พูดอ่ะ
นี่ถ้วยเล็กเดี๋ยวก่อน
นี่แหละอย่าไปโดนนะเดี๋ยวมันละลาย
เดี๋ยวก่อน รับประทานกี่คนเนี่ย
อันนี้3คนสิ
อุ้ยตายแล้วพ่อคุณ
จับคู่เอาเองท่านจะต้องเลือกคู่ของ
โอ๊ย เจ็บแทน
อ๋อเหรอ
ท่าน
คู่มีผลมาก
1 2 3เลือกเลยครับ
ได้เลย
ปั๊บปั๊บระวังระวังใจเย็นใจเย็น
เอาไปไหน
หนึ่ง สองหนุ่มเลือกหนึ่งสาวกางเกงหลุดแล้วหนึ่งสาวเลือกสองหนุ่ม
เอามันปาก ปากกว้างๆอย่างเงี้ยเขาสามารถเทหวบเข้าไปได้เลยเนี่ยปาก
เมื่อกี้เนี่ย
เคยเห็นเป็นตัวอะไรหรือเปล่า
เมื่อกี้นี่มันไม่เหมือนแย่งคนอ่ะ
นี่พี่ต่อ
ตอนหนูไม่เห็น
เดี๋ยว
เลยว่าตบได้สบาย
เอาตกลงเปลี่ยนเลย
ให้พี่
นี่ยายสั่งมาใหญ่
ไม่ที่ฮะโอ้โห
สี่คนตกลงเรื่องอย่างนี้เดี๋ยว
เดียวนะ
เอ้า
อุ้ย
เอาแล้วหนูล่ะ
เอา ยังจะถามอีกเหรอยังจะถามอีกเหรอ
แม่
ไอ้ตะกี้
หนูนะ
เขาตกลงตุ๊กกี้เหลือเหรอ
เหลือ
เดี๋ยวก่อนเหลือนี่น่ากลัวนะ
คุณจะกิน4ด่านคูณ3เลยนะเนี่ย
ผม
หนูพร้อมแล้ว
ไหวนะไหวนะ
มา
โอ้
ใครคนที่หนึ่ง
พี่น้ำหวานพี่น้ำหวานก่อนนะ
น้ำหวานกับใครเนี่ย
น้ำหวานกับน้ำผึ้ง
แหมได้ดูเชียว
หน้าตาน้ำคลำมาก
ได้ดูเชียว
กับข้าวเอ้ยน้ำเอ้ยนี่บริหารเอาเองนะฮะพร้อม ไปลุยแล้วครับเอาละครับไปหมดไปแล้วน้ำหมดแล้ว
โอ้โหน้ำหมดแล้วเร็ว
เอาละครับค่อยๆไปนะครับใช้บริการของกับข้าว
ร้อนไหม
น้ำซุปอะไรก็แล้วแต่นะ
มาแล้วไปเลยไปเลย
เอาละครับนิดเดียวนิดเดียวโอ้ระวังนะครับระวังเอาละครับมีแบ่งมีแบ่ง เอาละฮะ แล้วแต่ใช้ครับ
วิธีหาวิธี
ใช้กระจายเอาครับกระจายเป่าระวังนะครับระวัง
กันไป
โอ้ร้อนอะไรแล้ว โอ้ยโอ้ยไม่ผ่านด่าน
ไม่หมด
ฟังนะครับ
ยังไม่หมด
เอาละครับตามโอ้ยร้อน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 
ร้อนร้อนร้อน
เป่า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  โอ้ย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 
โอ้ย
ร้อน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 
เวลาไปแล้วนะเวลาไปแล้วนะ
โอ้ยร้อนร้อน
ร้อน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 
ไปเลย
เลยไปเลย
โอ้แล้วครับยังไม่หมดนะครับโอ้โห
ไปแล้ว
เอาละครับตุ๊กกี้เป็นน้ำครกแล้วนะครับน้ำครก เอาละครับมาน้ำครกแล้วนะครับ12ฝานะฮะ12ฝานะครับ ร้อนร้อนเลยนะระวังนะระวังระวังความร้อนนะฮะระวังระวังระวังโอ้โหร้อนมาก
เขาสั่นมาเป็นไข้ฮะ
เอามาอนุญาตให้วางบนจานได้ เอาถือไว้ถือไว้
น้ำหวานเสร็จแล้วมา
เอาถือไว้ถือไว้ โอ้โหร้อนๆนะครับจับเป่าเป่าเป่าระวังระวังระวัง
สั่นทำไมฮะเขาสั่นทำไมฮะเขากลัวทำไมเหรอ
ไฟดับไปเลย เอาได้จุ่มน้ำนะครับจุ่มน้ำเท่าที่จะมีได้ครับตอนนี้ ไปจุ่มน้ำเท่าที่จะมีได้ตอนนี้
ร้อน
ลองไหม
โอ้ย
หอมแล้ว
แล้วครับหมดหรือยังครับหมดหรือยังครับหมดหรือยัง หมดหรือยังครับหมดหรือยังครับฝาสุดท้ายนะครับสุดท้ายยังเลย
จุ่มน้ำแล้ว ไป
พอแล้วครับเข้าเป่าแล้วครับพอแล้วครับพอแล้ว
พอแล้ว โอ้ เป็นไงสุกี้ ร้อนไหม
ตอนนี้เพดานหนูไม่รู้เรื่องค่ะ
อยากได้เพิ่มเหรอ
เพดานหนูไม่รู้เรื่องแล้วค่ะ
ใช้เวลาไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
อ่ะน้องน้ำหวานกับคุณเท่งทีมนี้4 นาที
โอ้โห
41 วินาที
โอ้โห เอาละ4 นาที 41เป็นตัวตั้ง
พอสมควรเหมือนกัน
เพราะฉะนั้น
ร้อน
คู่ต่อไปคู่ที่2เห็นสภาพแล้วนะ
คุณปัญญาคะ
ครับ
บอกพี่หม่ำว่ากลับบ้านไปกินข้าวเถอะค่ะ
ทำไมอ่ะ
เอาเดี๋ยว
ตักเยอะ
ยังเวลายังไม่ได้เริ่มนะครับ
ตักเยอะมากเลยค่ะ
ทุกอย่างพร้อมนะครับทุกอย่างพร้อมนะครับพร้อม ไปเริ่มนะครับโอ้ยเร็วเร็วเร็วโอ้โห
เอาเลย โอ้ยเร็ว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 
ได้เร็วได้เร็วเร็วครับเร็วครับโอ้น้ำจิ้มเร็วมากนะครับ
ใช้ได้ใช้ได้
มันก็ยังค่อยๆไปครับใจเย็นๆตักกับข้าวได้นะครับช่วยได้นะครับ โอ้จิ้มเร็วมากนะครับถ้าเกิดใครจะไปช่วยเพื่อนก็ได้ไม่ว่ากันนะครับ
โอ้เร็วมากเร็วมาก
โอ้โหเร็วจริงๆเร็วจริงๆเอาละครับไปช่วยเพื่อนเลยนะฮะบอกมันตามน้ำจิ้มนะครับ
โอ้ เร็วจริงๆเร็วจริงๆโอ้เร็วมากเลยเร็วมากเลย
ตรงนี้ยังเหลือเยอะมากเลย จิ้มเร็วนะครับจิ้มเร็วมากหมดไปแล้วครับเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยหมดเกลี้ยงไปแล้วนี่ครับแล้วก็หม่ำนะฮะชกเลยนะครับชกเลยโอ้
โอ้ ร้อนเก่งมากเลย โอ้
ยยกเลยครับไปแล้วนะครับใจเย็นนะต้มฟักร้อนอยู่ข้างในนะครับร้อนอยู่ข้างใน
ย
ระวังนะเย็นมากร้อนในระวังระวังระวัง ระวังร้อนข้างในร้อนใน ระวังเอาน้ำช่วยนะเร็วมากเลยหม่ำไปแล้วครับจิ้มไปแล้วครับออกไปอย่างเร็วนะครับกินของร้อนเก่งมากเลย
เร็วมากกินเร็วมาก โอ้เร็วมากเร็วมากเร็วมาก
ไปแล้วครับไปเลยนะครับไปเลยนะครับ โอ้โหเอาละครับ โอ้โหน้ำเต้าหู้นะฮะอย่างร้อนอย่างร้อนต้องระวังร้อน พอแล้วนะฮะเอาได้ได้หมด ให้หมดแค่น้ำพองมาวางไว้ที่จานท้ายมาคนสุดท้ายยังไม่ได้นะฮะตรงกี้เอาหนูครับโอ้
ยังมีเวลายังมีเวลาใจเย็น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 
เอาระวังระวัง เอาไว้ที่จานก่อนได้นะครับไว้ที่จานก่อนได้ ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว โอ้ย
เวลาไปพอได้เวลาพอได้
เป่าหน่อยเป่าหน่อยเป่าหน่อยเวลายังได้
เวลายังได้เวลายังได้
เวลายังได้เวลายังไงว่ายังไงว่ายังไงไปแล้วครับ โอ้ย เดินช้าเดินช้าเดินแล้ว
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยทำไมเร็วอย่างเงี้ย
โอ้ยเดี๋ยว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 
โอ้เร็วมาก
ตรงพี่
เป็นไง
ลอกแล้ว
อยากชนะหรือว่าตายอดตายอยาก
กินไม่ยั้งเลย
ไม่รู้ว่ามันร้อนอยู่
โอ้ยตายตาย
เอ้า
อ้าวเวลาดีมากนะของเดิมเขา 4 นาที
เวลานะฮะโอ้ได้เท่าไหร่ครับ
41 นะคะทีมนี้คุณจิ้ม
ครับ
ไม่ร้อนเลย
2 นาที 14 วินาที
โอ้โห ครึ่งต่อครึ่งเลยทีมสุดท้ายวางแผนดีๆ
เอาละสิ ทีมสุดท้ายจะแย
2 นาที ให้ได้ถึงจะชนะพร้อมไปลุยนะครับโอ้ยเอาละครับใจเย็นไปได้ไปได้ระวังนะครับใช้วิธีการอย่างได้เต็มที่
แย่
โอ้โหระวังร้อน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  แม่ ของตุ๊กกี้นี่เพิ่มไม่สบายไปแล้วตุ๊กกี้ไปแล้ว เอาละครับไปหาต้มปักแล้วครับทันไปแล้วครับสองคนแล้วครับ พี่แล้วก็ใส่น้ำได้ เอาละครับโอ้โหอาโดได้ใช้ปลั๊กเข้าไปในน้ำแล้วตอนนี้
เร็วเลยเร็ว
หักปลั๊กเข้าไปในน้ำแล้วครับตอนนี้ โอ้ระวังนะครับเอาละครับของทันหล่นไปแล้วครับเรียบร้อยของทันได้แบบเรียบร้อยนะครับไปช่วยโหน่งแล้วครับตอนนี้พี่อะไรนะครับเอาละครับไปต่อไปได้พี่นะครับตอนนี้ไปเลยนะครับทันบอกไปเลยทันจัดการเองแล้วตอนนี้
อ้าว
โอ้โหไปแล้วครับเรียบร้อยเหลือน้ำเต้าหู้ ระวังน้ำเต้าหู้นะครับเฮ้ย เอาละครับ เป่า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 ไปเรื่อยๆเป่าอย่างนี้หมดไปแล้วครับตอนนี้
จีร้อนจริง
ไม่เป็นไรเป่าพอแล้วเข้าไปใหม่ เอาละครับ12ชิ้น12ชิ้น
เนี่ย
เอามารอไว้ก่อนเอาเป่าเต้าหู้อยู่นะครับเป่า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  เอาละครับตุ๊กกี้ใช้ขนมครกจิ้มน้ำนะครับอาโนนี่ยังไม่รอไม่หมดนะครับ น้ำเต้าหู้ยังไม่หมดครับน้ำเต้าหู้ เอาละครับตุ๊กกี้จัดการเอง ตุ๊กกี้บอกว่าจัดการเองเอาขนมครกกินกับเต้าหู้ได้นะครับเอาละครับไปแล้วครับเอาละครับขนมครกชิ้นสุดท้าย โอ้ โอ้ย เอาละครับเหลือ หนึ่งชิ้นเหลือชิ้นสุดท้าย ระวัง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 ทีละครั้งทีละครั้งระวังระวังระวังเอาละครับเทนะครับหมดแล้วครับทีละครั้งเข้าละครั้งเลยเข้าละครั้งเลยไปเลย โอ้โหด่านแรกเร็วมากเลยตรงข้าวต้ม
โอ้พอด่านสองค่อยๆช้า
มาตรงฟักเนี่ยเราไปกลับมาแล้วมาติดตรงน้ำเต้าหู้สุดท้าย
มันร้อนค่อยๆช้า โอ้โหควันโชว์
มัน
เป็นไง
ข้างบนมันลอกไปแล้วเหรอ
เป็นไงตุ๊กกี้
อะไรครับพี่
ปิดปากทำไมเจ๊
โอ้มันร้อน
มันหาอะไร
โอ้โห
เขาบอกว่าเต้าหู้ร้อนมาก
ร้อน ร้อนร้อนจริงๆเหรอ
ใน
ลองสิ
สี่อย่างเนี่ยคือเต้าหู้ที่สุดแล้วค่ะ
ร้อนพี่
แค่เอามาจ่อก็
พี่ตั๊กคะพี่ตั๊กแค่ได้กลิ่นอายของเขาแล้วแต่หนูเมื่อกี้หนูเป่านี่คือเต็มหน้าเลยค่ะ เมื่อกี้ค่ะ
ว่าไง
โอ้ร้อนร้อนมาก
ดูดิ
อ้าวสรุป
โอ้มันร้อนจริงมันร้อนจริง แม้แต่เข้าใจนะว่ามันร้อนเพราะงั้นทีมนี้
คะแนนออกมา ร้อนนี่พี่ตั๊กใส่นิดเดียวยังไม่กล้าเลย
แต่นิดเดียวยังไม่กล้าเลยทีมนี้
ได้ไปเท่าไหร่ฮะ
คุณทันนะคะ3 นาที 17 วินาทีไม่พอ
โอ้โห ถือว่า ยิ่งช้ามันยิ่งร้อนเพิ่มด้วย
มันร้อนมันร้อน
นะถือว่าลำบากมากลำบากมากอ้าวเพราะฉะนั้นคู่ชนะเป็นคู่ของคุณจิ้มนะคุณจิ้มนะฮะ
เออโอ้
เย้
อ้าวได้ไป 1 คะแน
รับไปก่อน1 คะแน น
น
คลาสสิก